พี่น้อง มื้อนี้ฉันสิมาเว้าให้ฟังเนาะ ฉันไปร้านอาหารเนาะ ฉันไปเจอบริการแย่ๆ แต่ว่าเป็นแย่ๆ แบบบ่ได้เจตนา บ่ได้ตั้งใจเนาะ คือฉันไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเนาะ ก็ก๋วยเตี๋ยวธรรมดานี่ล่ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเฮาธรรมดานี่เนาะ น้ำมันก็จะหลายแหน่ ฉันก็ไปนั่งรอสักพัก ก็สองผู้หญิงสองคนเขาเจ้าก็ซอยกันเฮ็ดกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก สักพักก็จะมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งมันย่างมาเสิร์ฟ มันก็ยกถ้วยมา ประมาณสองมือยกมาจั่งซี้ล่ะ แต่นิ้วโป้งข้างหนึ่งของมันน่ะ ไปจุ่มลงในถ้วยก๋วยเตี๋ยว จุ่มลงในน้ำมันร้อนไง พอมันร้อนมันก็ต้องมาถือลักษณะนี้ บัดนี้นิ้วมันก็เลยจุ่ม จุ่มลงไป ฉันก็เหลียวไปเบิ่ง เอ้า มันคือจุ่มมาจั่งซั้น ฉันก็เลยซี้ใส่นิ้วโป้งมันน่ะ มันก็ยิ้มแบบแง่ๆ แบบสำนึกผิดนั่นแหละ แต่มันวางบ่ได้ละไง เพราะมันถือมา มันก็ต้องมาวางอยู่โต๊ะ มันก็ก้มหัวให้แบบขอโทษแล้วมันก็ไป ฉันก็คิด มันย่างมาจากไสวะ มันจะเอามาเสิร์ฟ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ร้านนำแต่ทีแรก มันบ่ได้อยู่หม่องเขาปรุงอาหารแหม ถ้าอยู่หม่องปรุงอาหารมันก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเฮ็ดอาหารมันก็ต้องใช้มืออยู่แล้วเนาะ ก็ใช้มือจับมันก็บ่แปลก มันแปลกตรงมันโผล่มาจากไส มันถือถ้วยมือจุ่มมาให้เฮากินเนี่ย โอ้ย ก็สิว่ามันก็ย้านคือสิแม่นแม่ลาวนั่นล่ะเฮ็ดน่ะ ย้านแม่มันด่า ก็เลยบ่ปาก พยายามเอาสิบ่กินน้ำมัน เอาตะเกียบ เอาเส้นขึ้นมา กัดคำหนึ่ง เว้ย กินบ่ลง มันไปเข้าห้องน้ำมาหรือเปล่าวะ มันมาจากไสวะ มันเอาถ้วยก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟกูนี่ เลยบ่กินเลย ก็เลยบอกว่าอิ่ม อิ่มแล้วล่ะ บ่อยาก พอดีบ่อยากก็เลยบ่กิน ก็เลยจ่ายเงินแล้วก็มาเนาะ ก็บ่อยากเว้าหยังหลาย แม่ลาวสิด่า เพราะว่าลาวร้อน ลาวก็สิจกมาจั่งซี้ไง ความร้อนของก๋วยเตี๋ยวที่เฮาตักขึ้นจากหม้อใหม่ๆ น้ำใหม่ๆ ถ้าแม่นเบคอนจุ่มลงมันสิสุกพอดีเนาะ คันนิ้วมือเฮาจุ่มลงก็สิสะอาดพอดี นิ้วมือน่ะ เชื้อโรคก็สิตายเบิด ก็สิประมาณนั้นล่ะ เพราะว่าความร้อนของมันไง ก็สิสะอาดแล้วล่ะ มือเรา แม่นเราไปเฮ็ดหยังมาก็สะอาด ปันถอดตอนนั้น ฉันก็บ่อยากไปคอมเพลนมันหลายเนาะ ก๋วยเตี๋ยวมันก็ 50 บาท 40 50 บาท ก็เลยแล้วไป เพราะว่าหมอบ่ได้เจตนา หมอก็อยากเสิร์ฟ หมอบ่ได้เจตนา ก็สิซอยแม่ลาวนั่นล่ะ ก็เลยแล้วไป บาดนี้รอบสองเนาะ รอบสองไปกินข้าวกินน้ำ มันสิเป็นร้านอาหารอยู่ชายหาด เป็นร้านอาหารชายหาดที่อยู่ติดกับชายหาดเลยล่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ อยู่ไสก็บ่บอกละ ร้าน เพราะว่ามันบ่เกี่ยวกับร้านอาหารเนาะ อันนี้มันเป็นเกี่ยวกับบริการของเด็กเสิร์ฟ บริการแย่แบบบ่ได้เจตนา บ่ได้จงใจสิแย่แบบนั้นน่ะนะ เพียงแต่ว่าหมอบ่คาดคิด หรืออาจสิเป็นความสะเพร่าก็ได้ รอบนี้ฉันไปก็ประมาณบ่ายโมงเนาะ เป็นบ่ายโมงเที่ยงเนี่ย แดดทะเลมันก็ฮ้อน คนก็หลาย ลูกค้าเขาเจ้าก็หลาย ก็ไปนั่งรอ ก็เลยไปสั่งน้ำปั่นมากินก่อนเนาะ ฮ้อนๆ สั่งน้ำส้มปั่นมา หมอก็เด็กน้อยคนหนุ่มมันก็ย่างอยู่แถวนั้นล่ะ เก็บจานเก็บโต๊ะเก็บถ้วยนำมันนั่นล่ะ เด็กลูกเสิร์ฟมันหลายเนาะ เด็กเสิร์ฟก็สิประมาณสี่ห้าคน ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ร้านเขาใหญ่ ก็เอาแก้วน้ำมาตั้งปึ๊บเนาะ หลอดเสียบมาให้พร้อมเรียบร้อย ฉันก็โอ้ย เทิงฮ้อนเทิงเมื่อยเนาะ ก็ดูดจืดเข้าไป โอ้ย คายถิ่มนำก็บ่ทัน เค็ม หลอดเค็ม เค็มแบบน้ำทะเลเปียบเลย เค็มคักเค็มแน่ ฉันก็อุ้ย พูดถึงแล้วก็เลยเอาสิเลี้ยวไปหาบักคนมันเสิร์ฟ มันก็ย่างอยู่ทางนั้น ก็สิเอิ้นว่ามันก็เจ้าเฒ่าแก่ก็สิด่ามัน ลูกค้าเขาก็หลาย ก็สิเป็นเรื่องเป็นราวกันมาอีก ฉันก็เลยเอาน้ำในขวดที่ถือไปนำ ถือย่างนำหาดน้ำก็น่ะ ก็เลยล้างหลอดออก ก็เลยเสียบ ดูดกินใหม่ บัดนี้บ่เค็ม โอ้ย ทีหลังมึงอย่าเอาหลอดเค็มมาเสิร์ฟกูเนาะ กูบ่ลำบาก มึงบ่ต้องไปฉีกซองออกนะ ซองบ่ต้องไปฉีกออก ซองมัน หลอดน่ะมันมีซองอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่เราก็อยากแบบบริการแบบว่าเห็นเฮานั่งรอโดนก็สิฉีกให้ล่ะ หวังดีนั่นล่ะ แต่ทีหลังบ่ต้องหวังดีกับกู กูบ่ลำบาก ฉีกถุงน่ะ เอามาเบิดถุงโลด สิเป็นตะเกียบเป็นหยังก็ซ่าง บ่ต้องไปฉีกถุงออกมาวางให้เขาโลด ให้เขาฉีกกินเอง เขาบ่ลำบาก กูก็บ่ลำบาก ทีหลังนะ บ่ต้องเอาหลอดเค็มมาเสิร์ฟ โอ้ย กูก็บ่เคยพ้อเคยเห็นเนาะ คนอื่นพ้อคือฉันบ่นี่ ฉันไปกินหลอดเค็ม ทีหลังอย่าเอาหลอดเค็มมาเสิร์ฟเด้อ แบบนี้บ่เอา ก็แต่ว่าก็หมอก็อยู่หั่นล่ะ คนเสิร์ฟก็ได้ ก็เลยบ่คิดหยังหลายดอก มันเค็มแบบเค็มน้ำทะเลน่ะ เค็มรสชาติของน้ำทะเลเลย หมอก็สิย่างนำหมู่นั้น เก็บไปเก็บตัวเก็บนั่น ก็สิมือก็สิจับทั่วทีปทั่วแดนไปซั่นตั๊วเนาะ หมอก็สิบ่ได้เจตนาดอก ก็สิฟ้าวก็สิแกะปั๊บจับเสียบปั๊บจั่งซี้แหม คือแบบนี้บ่ต้องไปฉีกถุงออกเด้อ คันแม่นเบิ่งอยู่ก็ซ่างนะ คันแม่นเบิ่งอยู่ เจ้าตัวเบิ่งอยู่ อย่าไปหาฉีกถุงออก ไอ้หลอดที่มันมีพลาสติกเคลือบ บ่ต้องไปฉีกออกให้เขา เขาบ่ลำบากดอก มันแกะกินเอง แกะกินบ่ได้ก็บ่ให้มันยกแก้วซดกินโลด เพราะเขาแกะไปแล้วบางทีไปถืกนั่นถืกนี่ เขาก็สิถืกว่า เฮาก็สิถืกว่า ถืกตำหนิ มันวินวินทั้งสองฝ่ายเนาะ ฉันก็ฮู้อยู่ดอกว่ามันบ่ได้เจตนา ก็บ่อยากเว้าหยังหลายเนาะ เขาบ่ได้เจตนาดอก เพียงแต่มันสิบ่คิดไง มันสิบ่คิดไปถึงข้อนั้น คือว่าเจตนาหวังดีก็ถือมาก็เสียบปึ๊บ เดี๋ยวให้ปั๊บจั่งซี้แหม โอ้ย ดูดแฮงๆ ก็เค็มน้ำทะเลเนาะ มันบ่แม่นเค็มเกลือ คือเฮาเฮ็ดแนวกินแหม บ่แม่นเค็มเกลือเค็มน้ำปลาแหม เค็มแบบ อุ้ย เลย โอ้ย หล่าเอ้ย ทีหลังอย่าเอาหลอดเค็มเสิร์ฟเพิ่นเด้อบัดนี้ ก็ตามนั่นล่ะ แค่นี้ล่ะจ้า บ่อยากเว้าหยังหลายดอก ก็บอกให้ฟังซื่อๆ แต่ว่าฉันก็ โอ๊ย เป็นหยังคือมีแต่ฉันไปเจอแต่จั่งซี้แท้ คนอื่นเจอคือฉันบ่นี่ สองรอบเลย แต่ว่าก็เป็นแบบว่าบริการแย่ที่บ่ได้เจตนา บ่ได้จงใจ ก็บ่เป็นหยัง ก็อภัยให้กันคือเก่านั่นล่ะ ฉันก็ระวังเอา หาลางเทื่อฉันก็เหลียวเบิ่งอยู่เวลาเขาเสิร์ฟนั่นน่ะ ก็แล้วไป เพราะว่าก็เคยเจอแล้วมันก็ระแวงเนาะ ฉันก็เหลียวเบิ่งอยู่เด้ล่ะ ก็บ่แม่นว่าไปสะอาดเลิศเลอหยังดอก แต่ว่าหาลางเทื่อก็คิดหลายอยู่ หาลางเทื่อก็บ่คิดดอก ถ้าบ่เห็นก็แล้วไป ถ้าบ่เห็นก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าก็เห็นมันก็อยากคิดเนาะ หาลางเทื่อก็พยายามบ่เบิ่งเอา ถ้าเบิ่งมันก็บ่ได้กิน หาลางเทื่อ เฮาก็คือเฮา แต่เฮาเฮ็ดเฮาก็ธรรมดา เฮาก็จับก็บายกับมือเจ้าของเนาะ มันก็ธรรมดา แต่ว่ากับมือคนอื่น ถ้าเฮ็ดกับข้าวก็บ่หยัง แต่สำคัญมันโผล่มาจากไสนี่ที่มันมาเสิร์ฟเฮานั่นน่ะ จักไปเข้าห้องน้ำมาแต่ทางใดเนี่ย มันก็คิดอยู่เด้คนเนาะ สิไหม โอ้ย สิซดแต่ละบาดก็ เอ้ย เนาะ เอาแค่นี้ล่ะจ้า บ่มีหยังดอก เว้าให้ฟังซื่อๆ แก้เครียดเนาะ แค่นี้นี่ล่ะจ้า